ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกวันเนาะวันนี้ก็วันที่ 31 ธันวาแล้วเนาะวันส่งท้ายปีเก่า วันสุดท้ายของปี 2564 แล้วก็ยังมีบอลให้เราเหลืออีก 1 คู่นะวันนี้สเปนกลับมาเตะแล้วเนาะพรีเมียร์ลีกพักกันหน่อยนะเพราะพรีเมียร์ลีกอัดยาวมาตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสไม่มีพักเลยนะก็จะเป็นบอลสเปนวันนี้มีคู่เดียวเลือกมาเป็นคู่บาเลนเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนวันนี้เตะกันเร็วนะแปลกนะน่าจะเตะดึกแต่วันนี้กลับมาเตะเร็วเป็น 4 ทุ่ม 15นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของบาเลนเซียเมสตายาสเตเดียมเดี๋ยวมาดูกันมีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง บาเลนเซียเจอกับเอสปันยอนโอ้โหอุณหภูมิที่สเปนนี่ค่อนข้างสูงแล้วนะตอนนี้19องศาเลยนะสำหรับอุณหภูมิที่บาเลนเซียของสเปน Head to Head ของคู่นี้6แมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานี่เป็นบาเลนเซียชนะได้4เสมอ1และก็เอสปันยอนชนะ1ล่าสุดนี่คือเจอกันเมื่อเดือนกรกฎาคมบาเลนเซียชนะไปได้1-0ก่อนหน้านั้นปลายปีที่แล้วก็เป็นบาเลนเซียชนะได้ 2-1 บาเลนเซียชนะเนี่ยก็มีชนะ 1-0 2-0 แล้วก็มีเอสปันยอนชนะ 2-0 แล้วก็มีเสมอ 0-0 หนีกันไม่ค่อยห่างนะสกอร์คู่นี้ค่อนข้างสูสีกันแต่ว่าบาเลนเซียนี่ออกเบียดชนะได้ตลอดเลยนะก็ Head to Head ก็จะเหนือกว่าหน่อยนึง Head to Head บาเลนเซียชนะ4เสมอ1และเอสปันยอนชนะ1นะชนะไม่ค่อยขาดสำหรับบาเลนเซีย ตารางคะแนนตอนนี้ล่าสุดบาเลนเซียอยู่ที่8นะมี28คะแนนจาก18นัดชนะ7เสมอ7แพ้4โอ้เท่ากับบาร์เซโลนาเป๊ะเลยนะบาร์เซโลนาอยู่ที่7นะบาเลนเซียอยู่ที่8แต่บาร์เซโลนาผลต่างประตูได้เสียดีกว่าหน่อยนะบวก7บาเลนเซียบวก4ส่วนเอสปันยอนก็ยังวนเวียนอยู่แถวกลางตารางเหมือนเดิมนะเอสปันยอนก็อันนี้คือมาตรฐานทีมเอสปันยอนเลยแหละมันก็อยู่ประมาณเนี้ยไม่เคยลุ้นแชมป์แล้วก็ไม่เคยหนีตกชั้นนะก็จะอยู่ราวๆกลางตารางที่10 11 12 13อะไรอยู่แถวๆนี้เนาะตอนนี้สถานการณ์ของเอสปันยอนมี23คะแนนจาก18นัดนะชนะ6เสมอ5แพ้7ยิงได้20เสีย21ผลต่างประตูได้เสีย -1 ตอนนี้ก็อยู่ในที่11ของตาราง ฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมมาดูทางฝั่งบาเลนเซียก่อนบาเลนเซีย6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ4เสมอ2ไม่แพ้ใครเลยนะนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะเลบันเต้มาถล่มทลายเลยนะ4-3มีสะดุดเสมอสโมสรต่ำชั้นเนาะอาเลนเทียโลอะไรเนี่ยแหละนะในโคปาเดเลไป 1-1 ก็น่าจะเข้าใจได้ว่าส่งชุดสำรองชุดเด็กลงนะไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับโคปาเดเลส่วนในลีกนี่ชนะเอลเช่มาชนะเซลตาบิโก้มาแล้วก็มีเสมอลาโยบาเยกาโนถือว่าฟอร์มเยี่ยมเลยสำหรับบาเลนเซีย6นัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยส่วนเอสปันยอน6นัดล่าสุดนี้ชนะ4แพ้2นะจะมีแพ้ก็คือแพ้ลาโยบาเยกาโนแล้วก็มีแพ้ เซลตาบิโกในนัดล่าสุดมานะก่อนหน้านั้นก็ชนะมา4นัด4นัดก็จะมีเจอทีมนอกลีกแหละนะเจอกันในโคปาเดเล2นัดก็ถือว่าใน4นัดเนี่ยก็มีชนะแบบง่ายๆ2นัดแล้วก็มีชนะในลีก2นัดและอีก2นัดในลีกก็แพ้นะแพ้เซลตาบิโกกับราโยบาเยกาโนก็คือฟอร์มยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะสำหรับเอสปันยอลในฤดูกาลนี้ดูประตูได้เสียของทั้ง2ทีมกัน บาเลนเซียเล่นมา20เกมยิงได้34เสีย27นะเฉลี่ยยิงได้ 1.7 ประตูเฉลี่ยเสีย 1.35 ประตูก็ถือว่ายังดีอยู่นะ 1.7 ประตูนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยล่ะนะส่วนเอสปันยอล20 แมตช์ยิงได้25เสีย24ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏนะก็ยิงได้ลูกเสียลูกนะก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะถึงได้อยู่กลางตารางนะสำหรับเอสปันยอลผลงานก็ยังเป็นมาตรฐานทีมกลางตารางเหมือนเดิมนะสำหรับเอสปันยอลเอสปันยอลนี่จะเล่นดีนัดเดียวนะเล่นแบบดีจริงๆเลยก็คือเวลาเจอกับบาร์ซ่านะเพราะเป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองบาร์เซโลนาเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อย ตัวผู้เล่นทั้งฝั่งบาเลนเซียที่จะมีเจ็บยาวก็จะมีกาเบรียลปาลิซ่านะนี่คือเซนเตอร์แบ็กเจ็บยาวแล้วส่วนอีก 3-4 ตัวที่เหลือเป็นลาซิดฟูเก้ลาโต้คอริอานี่พวกนี้ก็ตัวสำรองทั้งหมดไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายกับเกมของบาเลนเซียนะส่วนทางฝั่งเอสปันยอลเดวิดโลเปสดามิล่าเดออสการ์กิลก็ยังเจ็บอยู่นะก็ต้องเช็คฟิตสำหรับดามิล่ากับกิลก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเอสปันยอลที่ตัวเจ็บตัวแบนค่อนข้างน้อยแล้วก็ทางฝั่งบาเลนเซียก็เช่นกันนะไม่มีตัวเจ็บตัวแบนที่มีผลกระทบต่อทีมมากมายมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยบาเลนเซียแผน 4-4-2 นะ โกเป็นแจสเปอร์ซิลิเซนนะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นกุลามอนกับดีกาบี้นะทางฝั่งซ้ายเป็นโจเซ่กายาทางฝั่งขวาเป็นฟูแกนะ มิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นดานิเอลวาสนะทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็มิดฟิลด์ ฟอร์มแรงเลยโซแลนะแล้วก็ทางฝั่งซ้ายเป็นเชลิเชฟทางฝั่งขวาเป็นดูโลข้างหน้าเป็นคอสซ่ากับกูเอเดส ส่วนทางเอสปันยอลอยู่ในแผน 4-2-3-1 โกเป็นโลเปสเซนเตอร์แบ็กเป็นโกเมสกับคาเบล่ายืนกันทางฝั่งซ้ายเป็นเปโดซ่าทางฝั่งขวาเป็นวีดาวเซนมิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นแอเรล่ากับแบร์ ตัวลุก3ตัวเป็นเอมบาบ้าดาเดอร์เปาโดข้างหน้าเป็นโทมัสนะชื่อเขาไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นปากเท่าไหร่นะสำหรับผู้เล่นของเอสปันยอลชื่อชั้นของผู้เล่นทางฝั่งบาเลนเซียดีกว่าชัดเจนนะเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อยราคาของคู่นี้วันนี้เปิดให้เจ้าบ้านบาเลนเซียมาต่ออยู่ครึ่งควบลูกสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ผมจะให้ใครเป็นทีเด็ดในวันนี้ วันนี้ยังชอบเจ้าบ้านบาเลนเซียนะดูจากสถิติที่ผ่านมาบาเลนเซียเหนือกว่าชัดเจนแต่มันก็จะมีปัญหานิดนึงคือเวลาชนะก็ยิงไม่ค่อยขาดแต่ว่าราคาครึ่งควบลูกเนี่ยเล่นในบ้านลูกเดียวนึงน่าจะพอแล้วเนาะยิงมุมหนึ่งยิงลูกหนึ่งก็ได้กินมุมหนึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับบาเลนเซียซึ่งตัวเจ็บตัวแบนไม่แทบไม่มีเลยมีตัวเจ็บที่เจ็บยาวๆอยู่แล้วอย่างกาเบรียล ปาลิสตาก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วก็ไม่น่าจะได้มีผลกับทีมเท่าไหร่นะส่วนทางเอสปันยอนก็อย่างที่บอกมันเป็นทีมกลางตารางก็คือเล่นลุ่มๆดอนๆนะแพ้นัดชนะนัดเสมอนัดแพ้นัดชนะนัดเสมอนัดอยู่อย่างเงี้ยเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับเอสปันยอนวันนี้เลือกเชื่อใจไปทางบาเลนเซียดีกว่านะราคาครึ่งควบลูกชนะลูกเดียวก็ได้กินแล้ว นะวันนี้เลือกที่บาเลนเซียราคา ครึ่งควบลูก สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเลยไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกหรืออยากถามทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้นะแอดเข้ามาไว้เนาะมันจะมีราคาแบบเรียลไทม์นะผมก็จะอัปเดตแบบเรียลไทม์เพราะว่าตอนนี้ทำคลิปไปช่วงเช้าๆนะช่วงก่อนเตะราคาหรือสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงผมก็จะ อัปเดตสถานการณ์เรียลไทม์ให้ในกลุ่ม LINE นะก็แอดเข้ามาไว้แล้วกันเนาะส่วนอีก2ช่องทางคือช่องทาง Facebook กับช่องทาง YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้ทุกวันเนาะใครสะดวกดูทาง Facebook ก็ดูที่ Facebook ได้ใครสะดวกดู YouTube ก็ดูที่ YouTube นะก็วันนี้วันที่31แล้วนะวันสุดท้ายของปีก็ ฝากไว้ด้วยนะช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะมีคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาหรือใครอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปเดี๋ยวก็ถ้าทำได้ก็จะทำมาให้เนาะก็ขอให้ปีใหม่ปีหน้า แฟนของ Soccer Sniper โชคดีหมานๆทุกคนแล้วกันเนาะก็ไม่มีอะไรจะอวยพรและนอกจากโชคดีมีตังนะสำหรับปีหน้านะก็สถานการณ์ช่วงนี้ก็ลำบากทุกคนนะเงินในกระเป๋าก็ล่อยหลอนะโควิดก็มาอีกแล้วนะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะโอเคผมฝากไว้หน่อยนะสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีบอลมีอยู่แล้วล่ะพรุ่งนี้ มีบอลพรีเมียร์ลีกนะ Soccer Sniper ไม่หยุดนะก็วันไหนมีบอลก็จะเอามาคุยให้ทุกวันแล้วกันเนาะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ